สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องสำหรับเช้านี้เนาะ เช้าที่ฝนรินครับ เมื่อวานมันแดดร้อนหลายแต่ว่า เมื่อคืนฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตก แล้วมาลม ลมมาประมาณช่วงตีหนึ่ง แล้วก็เงียบไป แล้วก็มาลมตอนตีห้า แล้วก็ฝนรินมานี่แหละครับ ฝนบ่ตกเลยพี่น้องนี่ฝนรินเบิ่งมันรินใส่น้ำแค่นี้ครับ เช้านี้อาจสิเป็นเช้าที่หลายๆคนสดชื่น แจ่มใส เพราะว่า ได้เห็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นโพสต์อัปเดตอาการเพิ่นใน เฟซบุ๊ก ของเพิ่นส่วนตัวของเพิ่นนะครับ เป็นคลิปสั้นๆยี่สิบกว่าวิ ก็เฮ็ดให้หลายคนรู้สึกว่า นอนหลับแล้วล่ะ อีหล่า อาการดีขึ้นอีหล่าหายป่วย จากความเป็นห่วงความวิตกกังวลของไผหลายๆคน ก็กลายเป็นว่า ยิ้มได้ นอนหลับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าด้วยความสดชื่นแจ่มใส กับบรรยากาศที่ฝนตกรินครับ ชุ่มฉ่ำครับ แต่ว่าแดดครับพี่น้อง หกโมงเลยครับนี่ ว่าสิตื่นมาตายตั้งแต่เช้ามันบ่แจ้งครับ เพราะว่าฝนมันตกฝนมันรินมันบ่แจ้ง พอแต่แดดเพิ่นขึ้นมาโผล่บัดนี้มันแจ้งออกก็เลยถ่ายครับ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนี่ยป่าข้าว ฝนรินปอกแป๊กปอกแป๊ก แต่ว่าด้านบนก็บ่มีเมฆครับ เป็นเมฆแบบเมฆฝนฟ้าหลัวๆนะครับพี่น้องบ่แม่นเมฆก้อนดำใหญ่บ่แม่นเมฆดำหนาครับ เป็นเมฆฟ้าหลัว เมื่อคืนร้อนหลายครับพี่น้องร้อนจนได้อาบน้ำซ้ำครับ ร้อนจนได้อาอาบน้ำซ้ำ ก็ซั้นนอนบ่ได้ครับมันเหนียวเหนียว ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ กับ บรรยากาศแดด กำลังออก ฝนตกลิ้นนะครับ โด มายืนเฝ้า โดยการมองไปที่สนมของดอกเตอร์สมพงษ์ครับ ลิ้นด้นครับ ลิ้นตั้งแต่ตีห้า ลิ้นเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง ถ้าแม่นตกไอ้แห้งๆนี่ปานนี้ท่วมแล้วครับ เนี่ยน้ำในบ่อแห้ง ในบ่อหลังจากที่เกี่ยวหญ้าออกแล้วก็สิดูดีแหน่ครับ แต่ว่าน้ำมันลดหลายครับพี่น้อง อากาศมันร้อน เห็นบ่ วาวแดงๆเนี่ยจากที่จมอยู่ใต้น้ำ ภายในระยะเวลา สามสี่ มื้อ โผล่ลอยเลยครับ บัว โอ้ย บัวก้อนี่ ขึ้นดอกหนึ่ง ก้อนั้นขึ้นดอกหนึ่ง ก้อสุดท้ายขึ้นขึ้นดอกหนึ่ง ส่วนก้อที่มื้อวานบานสองดอกนั้น ล้มลงแล้วครับ บัวสองดอกนั้นล้มลงแล้ว บ่ฮู้ว่าเป็นฝีมือของปลาหรือว่าบักหอย หรือว่าเพิ่นเฒ่าแล้วก็บ่จักครับ บรรยากาศตอนเช้า ฝนตกรินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สดชื่นแจ่มใสครับเช้านี้ กับอากาศ สดชื่นกับเรื่องราวต่างๆเนาะ หลังจากที่เรา รู้สึก กังวลมาหมดมื้อ ก่อนนอนเมื่อคืน บางคนก็นอนก่อน บางคนก็ก่อนนอนครับ เพราะว่าน้องมาโพสต์ก็เกือบ ห้าทุ่มครับ น้องมาโพสต์ห้าทุ่มเนาะ บางคนก็นอนหลับแล้ว บางคนก็ นอนแล้ว บางคนก็ ยังบ่หลับ ด้วยความเป็นห่วงครับ ห่วงบ่ห่วงไอ้พ่ออาชิตะ จนได้ทะลุมิติไปอะครับพี่น้อง จากบุรีรัมย์ทะลุมิติไปหาลูกสาวฮอดในกรุงเทพครับ เพิ่นเป็นห่วงหลาย <laughs> พ่อลุง พ่อลุงแฮ่งแต่คักพี่น้องเอ้ย เห็นลูกสาวบ่สบายนี่พ่อลุงนี่กินบ่ได้นอนบ่หลับครับ บรรยากาศเช้านี้ แดดเบิ่งพี่น้อง แดดออกแต่เช้าแฮงครับ ดอกกล้วยไม้กำลังบาน โดปกติโดสินอนไอ้อยู่ข้างๆบ่าวโทนเด้ แต่เมื่อคืนมันร้อนแรงโดไปนอนอยู่ในดินพู้นครับ นอนอยู่หม้องเตียงน่ะ นอนอยู่ข้างถังน้ำแข็งน่ะ มันร้อนแรงพี่น้อง ปกติโดสินอนในพื้นไอ้ข้างๆดุกดิกแหน่ข้างๆบ่าวโทนแหน่จั่งซี้นะ แต่เมื่อคืนบ่ไหวโด โดโดว่าบ่ไหวร้อนแรงแบบนี้ แล่นเล่นน้ำหมดคืนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง กะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะครับเนาะสำหรับเรื่องราวที่น่ากังวล กับอาการเจ็บป่วยตอนนี้ก็หายแล้วครับ หลังจากที่เพิ่นหายเพิ่นก็มีคลิปวิดีโอไอ้แสดงความเป็นตัวตนของเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ยิ้มได้หัวกันคือเก่าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ